สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อคณพศสินโพครับ เป็น master dealer ของโครงการซิมปันสุขนะครับของค่ายฟิวเทเลคอม วันนี้ครับมีโอกาสมาแบ่งปันในเรื่องของแผนรายได้ของ โครงการซิมปันสุขนะครับว่ามีแผนการจ่ายยังไงนะครับที่ทำให้เราวันนี้มีเงินแสนเงินล้านนะครับในการเข้าร่วมโครงการเพียงไม่นานนะครับแล้วในการเข้าร่วมนะครับในการเข้าร่วมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเล่าเฉพาะเรื่องของ รายได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับและการเข้าร่วมนะครับ วันนี้ครับเราใช้นะครับใช้เงินเนี่ย 1,500 บาทครับในการเข้าร่วมครับ 1,500 บาทนะครับ ครั้งเดียวนะครับ 1,500 บาทในครั้งเดียวนะครับ 1,500 บาทนะครับ ครั้งเดียวครับ 1,500 บาทเนี่ยเป็นการซื้อลิขสิทธิ์แฟรนไชส์นะครับ เป็นการซื้อลิขสิทธิ์แฟรนไชส์การเป็น dealer ของโครงการซิมปันสุขนะครับ สำหรับแต่ละท่านที่เข้ามานะครับหลังจากนั้นครับเราก็จะได้เบอร์ของโครงการซิมปันสุขมาใช้งานใน1เบอร์เป็นของค่ายฟิลนะครับ1เบอร์และในเบอร์เนี่ยจะมีค่าโทรเนี่ยค่าโทรค่าเน็ตเนี่ยอยู่ที่ 1,000 บาทเอาไว้โทรออกนะครับทุกเครือข่ายนาทีละ75 สตางค์นะครับถ้าเอาไปเล่นเน็ตเนี่ยเมกละ25 สตางค์นะครับแล้วก็บริษัทยังแถมเน็ตให้เราใช้งานอีก4เมกนะครับ4เมกไม่ลด speed ใช้งานอีก30 วัน สำหรับสิ่งที่เราจะได้รับในการเป็น dealer ยังไม่พอครับเรายังได้ sales page ในการขยายธุรกิจเนี่ยเป็นลิงก์ sales page ที่เป็นชื่อเรานะครับไว้สำหรับขยายธุรกิจส่งข้อมูลลิงก์ sales page ให้กับเพื่อนๆนี่คือสิ่งที่เราจะได้รับนะครับหลังจากที่เราสมัครเข้ามานะครับ 1,500 บาทเนี่ยบริษัทก็จะแต่งตั้งให้เราตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่ง basic ครับเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือว่าการขยายธุรกิจขยายงานร่วมกับบริษัทเนี่ยในตำแหน่งนี้นะครับอยู่ที่ 20% ครับ 20% นะครับนั่นหมายความว่าถ้าหลังจากที่เราเป็น dealer แล้วเราไปขยายเปิดรับสมัคร dealer เข้ามา1สาขานะครับมีคนสมัครเข้ามา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท1สาขาอย่างเงี้ยเราจะมีรายได้อยู่ที่300 บาทครับทันทีต่อ1สาขาสาขาที่2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ครับ อย่างเงี้ยครับถ้าเกิดตามโครงสร้างนี้นะครับเราจะมีรายได้อยู่ที่ เอา20มาคูณ300เราจะมีรายได้อยู่ที่ 6,000 บาทครับ ในการขยายสาขา 20 สาขา ยังไม่พอครับ บริษัทยังมีโบนัสอีกหนึ่งข้อก็คือ one time reward หรือว่าโบนัสเบี้ยขยันทุกๆ 20 สาขาครับ จะเพิ่มให้อีก 2,000 ครับ 2,000 บาทครับ รวมเราจะมีรายได้อยู่ที่ 8,000 บาทครับ ในการเป็นตำแหน่ง basic dealer นะครับ ครบ 20 สาขาเราจะมีรายได้ 8,000 นะครับ นี่คือรายได้ปกติ ไม่เกี่ยวกับช่วงโปรโมชั่นนะครับ ยิ่งถ้ามีช่วงโปรโมชั่นเนี่ย อย่างช่วงนี้จะมีโบนัสเพิ่มเข้ามาอีก 1,000 บาทต่อ 1 สาขา ถ้าใครแนะนำ 20 สาขาอย่างนี้ครับ นอกจากจะมี 8,000 แล้วยังจะมีโบนัสอีก 20,000 ร่วมเข้าไปเป็น 28,000 เลยสำหรับคนที่ขึ้นตำแหน่งในช่วงนี้นะครับ ถึงวันที่ 30 นะครับสิงหานะครับ หลังจากนั้นครับ เมื่อเราครบ 20 สาขาแล้วเนี่ย บริษัทก็จะปรับให้เราเป็นตำแหน่งที่ 2 ครับก็เรียกว่าตำแหน่ง Star Dealer นะครับค่าคอมมิชชั่นจากการขยายสาขาช่องทางที่1เนี่ยเราก็จะรับอยู่ที่ 40% ครับ 40% ครับ 40% นั่นหมายความว่าถ้าเราไปขยายสาขา 1 สาขาด้วยตัวเรานะครับ เราจะมีรายได้อยู่ที่ 600 บาทครับ ต่อ 1 สาขา เฉพาะตัวเราคนเดียว ในขณะเดียวกันครับ ก็จะมีโบนัสข้อที่ 2 คือ kickback margin ก็คือรายได้จากการขยายการบริหารทีมส่วนว่า dealer ที่เราไปแนะนำไว้ 20 คนเนี่ยครับเขาอยากมีรายได้เหมือนกันกับเราครับเขาขยาย 1 สาขา คนนี้เขาก็จะมีรายได้ 300 บาทครับ ตัวเรามีได้ด้วยครับ 300 บาทครับต่อ 1 สาขานะครับ นี่เขาเรียกว่า kickback margin ถ้าวันนี้ 20 สาขาของเราครับขยายคนละ 1 สาขา นั่นหมายความว่าจะเกิดสาขาใหม่ 20 สาขาถูกต้องไหมครับ ถ้า 20 สาขาอย่างนี้ครับ วันนี้เรารับทันทีครับ 6,000 บาทครับ นี่คือรายได้ของเรา แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ทุกวันครับ 30 วันครับ ส่งผลให้ตัวท่านครับมีรายได้ 180,000 บาท ต่อเดือนทันทีเลยครับ นี่คือรายได้ช่องทางที่ 1 เท่านั้น และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราขยายสาขาครบ 500 สาขาหรือว่า 500 dealer ครับ เราจะปรับคุณสมบัติมาเป็นตำแหน่งที่ 3เขาเรียกว่า Super Star Dealer ครับ รับค่าคอมมิชชั่น front margin อยู่ตรงนี้อยู่ที่ 50% ครับ นั่นหมายความว่าถ้าท่านเป็นนำหนึ่งสาขา ท่านจะมีรายรับอยู่ที่ 750 บาทครับ ต่อ 1 สาขาด้วยตัวท่านเองนะครับ ในขณะกันครับ องค์กร 500 คนของเราเนี่ย500 สาขาของเรา ถ้าเขาอยู่ในตำแหน่ง basic ครับ เขาแนะนำ1สาขาครับ ตัวเขาได้ 300 บาทครับ ตัวเราได้ด้วยครับ 450 บาทครับ ต่อ 1 สาขา ถ้าวันนี้เกิดขึ้น 10 สาขาครับ ท่านก็จะมีรายได้อยู่ที่ 4,500 บาทครับ ถ้า 20 สาขาครับ คูณ 20 ครับ วันนี้ท่านมีวันละ 9,000 ครับ จะเป็นอย่างนี้เลยครับถ้าเกิดมี100สาขาวันนี้ท่านรับ 45,000 บาทต่อวันครับนี่คือรายได้ช่องทางที่1นะเขาเรียกว่ารายได้จาก front margin หรือว่าค่าจากคอมมิชชั่นนะครับโอเคนะครับ แล้วทีนี้มาดูรายได้ช่องทาง ที่2ครับเขาเรียกว่า Airtime จากการเติมเงินครับซึ่งตรงนี้เราไม่เคยได้ครับในอดีตเราไม่เคยได้นะครับก็คือช่องทางนี้นะครับช่องทางการเติมเงินนะครับซึ่งเรา เคยโทรอยู่ในหลายๆค่ายเราไม่เคยได้ครับแต่วันนี้เราจะได้ครับเพราะอะไรครับเพราะโครงการซิมปันสุขมีนโยบายที่จะ จัดสรรปันส่วนแบ่งผลประโยชน์ค่า airtime จากการเติมเงินให้กับพวกเรานะครับ สมมติว่าทุกคนนะครับที่เข้ามาในโครงการเนี่ยเติมเงินเบอร์ต่อเบอร์ต่อซิมต่อเดือนครับคนละ300บาทต่อเบอร์นะครับต่อเบอร์ สมมติว่าตัวเราเข้ามาใหม่ๆครับเราอยู่ในตำแหน่ง basic นะครับเราอยู่ในตำแหน่ง basic นะครับ เราแนะนำคนได้10คนยังไม่ถึง20นะเอาแนะนำแค่10คนก่อนเราแนะนำได้10คนและขณะเดียวกันครับ10คนของเราเนี่ยขยายคนละ10ก็จะเกิด100ในชั้นที่2นะครับเลเวลที่2แล้วถ้า100สาขาเนี่ยขยายคนละ10ก็จะเป็น 1,000 สาขาในชั้นที่3ใน3ชั้นเนี่ยครับ ค่า airtime จากการเติมเงินเนี่ยทางค่ายฟิวให้ร้อยละ50สตางค์ครับ ร้อยละ50สตางค์ถ้าทุกคนเติมเงินคนละ300ต่อเบอร์ต่อซิม300คูณ10คูณ50สตางค์ เรามีรายได้15บาท300คูณ100คูณ50สตางค์เราจะมีรายได้150บาท300คูณ1,000คูณ50สตางค์ครับเราจะมี 1,500 บาท จากการเติมเงินในตำแหน่ง basic ครับในตำแหน่งนี้ครับตัวท่านจะต้องเติมเงินขั้นต่ำครับเดือนละ50บาทครับ50บาทต่อเดือน เติมได้ไหมครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราขยับตำแหน่งขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่2เขาเรียกว่าตำแหน่ง star ค่า airtime จากการเติมเงินมันจะลึกลงมาอีก2ชั้นครับ เป็นชั้นที่4และชั้นที่5ถ้าชั้นที่3มีคนอยู่100,000คนขยาย10เหมือนกันครับถ้า 1,000 ขยายคนละ10ก็จะเป็น 10,000 ในชั้นที่4และก็จะเป็น 100,000 ในชั้นที่5ใน2ชั้นเนี่ยครับใน2เกณฑ์เนี่ยครับค่า airtime จากการเติมเงินจะอยู่ที่1ร้อยละ75สตางค์ นะครับถ้าต่อเบอร์ครับ300คูณ 10,000 คูณด้วย75สตางค์จะส่งผลให้ตัวท่านมีรายได้อยู่ที่ 22,500 บาท นะครับ300คูณ 100,000 คูณด้วย75สตางค์ท่านจะมีรายได้อยู่ที่ 225,000 บาทครับ 225,000 บาท กติกาครับในท่านตำแหน่ง star เนี่ยท่านจะต้องใช้เน็ตร่วมกับบริษัท299 บาทครับต่อเดือน เท่านี้เองนะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ท่านขยับขึ้นมาเป็นตำแหน่ง super star นะครับ super star นะครับมีองค์กร500เนี่ยค่า airtime ท่านจะลึกลงมาอีก2ชั้นครับเป็นชั้นที่6และชั้นที่7นะครับถ้า 100,000 สาขาขยายคนละ10มันจะเป็นล้านสาขาในชั้นที่6และจะเป็น10ล้านสาขาในชั้นที่7ครับ ใน 2 ชั้นนี้ค่า airtime จากการเติมเงินจะอยู่ที่ร้อยละบาท50ครับร้อยละบาท50นะครับสมมติว่า300ทุกคนเติมเงินต่อเบอร์ต่อเดือนต่อซิมนะครับ300 บาท300คูณ1ล้านคูณด้วยบาท50จะส่งผลให้ตัวเราครับมีรายได้อยู่ที่4,500,000 บาทครับต่อเดือน300คูณ10ล้านคูณด้วยบาท50ครับจะส่งผลให้ตัวเรามีรายได้ในชั้นนี้ครับ45ล้านครับ ต่อเดือนถ้ารวมทุกชั้นเนี่ยรายได้รวมๆ50ล้านบาทครับต่อเดือน แต่ในตรงนี้ครับท่านจะต้องเติมเงิน499บาทครับต่อเดือน ในการที่จะรับรายได้7ชั้นลึกอย่างนี้อันนี้คือรายได้ที่มันเติบโตนะครับอย่างนี้นี่คือ1แตก10นะครับ1แตก10แบบ 100% นะครับจะมีโครงสร้างตามนี้เราจะมีรายได้รวมๆ50ล้านบาทแต่ถ้าวันนี้เราเติบโตไม่ถึง 100% ครับเราเติบโตเพียงแค่ 10% นั่นหมายความว่าท่านจะมีรายได้เดือนละ5ล้านครับ 10% นะครับแต่ถ้าเติบโตเพียงแค่ 1% ครับ ท่านจะมีประมาณ 500,000 บาทครับต่อเดือน การขยาย 1% เท่านั้นนะครับถ้าเราไม่เก่งครับเติบโตเพียงแค่ 0.1% ครับ เดือนละ 50,000 ครับ โอเคไหมครับ เราเติมเงินเท่านี้ครับมีรายได้ขนาดนี้ นะครับแล้วก็ตำแหน่งสูงสุดครับตำแหน่งสูงสุด ซึ่งเราจะเป็นรายได้ช่องทางที่4สำหรับช่องทางที่3ก็คือ one time reward ทุกๆ20สาขาเราจะได้ 2,000 บาท ทุกๆ20สาขา จะได้ 2,000 บาทถ้าเราแนะนำไปอีกเป็น40สาขาเราก็จะได้อีก 2,000 บาทอย่างนี้นะครับเรื่อยๆแล้วขณะเดียวกันครับในตอนที่เราขึ้นตำแหน่งซูเปอร์สตาร์ ตำแหน่งที่เราขึ้นซูเปอร์สตาร์เนี่ยนะครับเราจะได้อีก 30,000 บาทนะครับจากการที่เรามีทีมอยู่5ทีมนับทีมละ100นะครับเราก็จะได้อีก 30,000 บาทครั้งเดียว นั่นเป็นช่องทางที่3ช่องทางที่4เขาเรียกว่า all sale ครับ ในตำแหน่ง all sale ก็คือตำแหน่งนี้ที่จะได้รับเขาเรียกว่าตำแหน่งสูงสุดของบริษัทก็คือตำแหน่ง Elite นะครับ Elite คือใครครับ Elite ก็คือสร้างซูเปอร์สตาร์3ทีมครับ SS นะครับก็คือซูเปอร์สตาร์500เนี่ยนะครับ3ทีม ก็สร้างจาก20ทีมของเราเนี่ยแหละครับ20สายของเราเนี่ย นะครับทีมละ503ทีมเนี่ยเราก็จะตั้งขึ้นตำแหน่ง Elite ครับ นะครับตำแหน่งนี้ครับเราจะได้ all sale จากบริษัทใน 1% ครับ all sale จากบริษัทหมายความว่ายังไงครับทุกคนที่เติมเงินในโครงการซิมปันสุขครับ สมมุติว่าเดือนนี้มีคนเติมเงิน100 300ล้าน300ล้านบาทนะครับเติมเข้ามา300 1% ก็คือ3ล้านครับถ้าเราเป็น Elite เนี่ยเราก็จะได้ คนเดียวเราก็จะรับไปเลย3ล้าน ถ้ามี Elite อยู่3คนก็คนละล้านอันนี้คือ all sale ที่เราจะได้รับนี่คือแผนที่ถือว่าเป็นแผนที่ถือว่าสุดยอดมากและในตำแหน่ง Elite นะครับ ถ้าเรารับ all sale เราต้องเติมเงินครับ999บาทครับ ต่อเดือน เพื่อรับโบนัส อย่างนี้นะครับ นี่คือแผนการจ่ายที่ทรงพลังครับ แล้วก็สามารถ passive income ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าแต่ละคนจะรู้หน้าที่ของตัวเองครับ เราสามารถ ไม่ต้องไปบอกว่าเขาต้องเติมเงินนะเพราะถ้าเน็ตเขาหมดเขาต้องเติมของเขาเองนะครับ โครงสร้างลักษณะนี้มันจะเกิดขึ้นครับ นะครับ ถ้ามันไม่เติบโตตามนี้ มันเติบโตตามนี้ตามนี้ เราก็ได้ไปตามนี้ครับ นี่คือช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้ วันนี้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งกับโครงการซิมปันสุขเนี่ย ประชาสัมพันธ์เลยนะครับ ตอนนี้โครงการเพิ่งเริ่มนะครับได้ 7 เดือนนะครับ แต่โครงการนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด 15 เดือน จะจบวันที่ 31 มีนาปีหน้านะครับ ก็ใครก็ที่ได้ดูคลิปนี้ดูอยาก จะมีอาชีพ อยากจะมีรายได้ ก็ขอให้ติดต่อเข้ามานะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะสร้างอาชีพนะครับ เพราะ 1,000 บาทของเราเนี่ยเราเก็บไว้มันก็ไม่ทำให้เรารวยขึ้นนะครับ แต่ขณะเดียวกันครับ 1,000 บาท 500 บาทเนี่ยถ้าเรามาสร้างธุรกิจมันได้อย่างเงี้ยมันคุ้มค่ากับการสร้างนะครับ ก็วันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ